หน่อยก็จะมาทำนะคะเมนูนะคะยอดฮิตเลยค่ะสำหรับเมนูมัทฉะนะคะมัทฉะค่ะเราจะทำทั้งหมดนะคะห้าเมนูเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะหน่อยก็จะมาทำนะคะเมนูนะคะยอดฮิตเลยค่ะสำหรับเมนูมัทฉะนะคะมัทฉะค่ะเราจะทำทั้งหมดนะคะห้าเมนูเลยค่ะหน่อยก็ได้ทำการรวบรวมนะคะเมนูต่างๆค่ะเอามาไว้ในนี้หมดแล้วนะคะซึ่งเป็นเมนูที่หน่อยรวมเกี่ยวกับมัทฉะทั้งหมดเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเรามีเมนูอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยค่ะเป็นเมนูแบบธรรมดาธรรมดาเลยค่ะนั่นก็คือเพียวมัทฉะนะคะซึ่งตอนนี้กำลังฮิตมากค่ะหน่อยก็เลยรวมมาอยู่ในนี้ด้วยแล้วก็ทำง่ายมากๆนะคะสองเลยค่ะ matcha latte ค่ะเป็นมัทฉะพื้นฐานเป็นเมนูพื้นฐานนะคะของสำหรับมัทฉะค่ะก็คือ matcha latte นะคะเนาะก็จะมีส่วนผสมของนมนะคะเป็นหลักค่ะแล้วก็ตัวมัทฉะอ่ะทีนี้เมนูที่ advance ขึ้นมาอีกนั่นก็คือมัทฉะน้ำมะพร้าวนะคะเนาะเดี๋ยวตอนนี้หน่อยก็เอามารวมด้วยนะคะอันนี้ก็สามเมนูแล้วนะคะ เมนูที่สี่ค่ะเป็นเมนูมัทฉะน้ำส้มนั่นเองค่ะเมนูที่ห้านะคะก็จะเป็นมัทฉะสตรอเบอรี่ลาเต้ค่ะอ่าห้าเมนูนี้นะคะก็คือหลายๆร้านเนี่ยก็จะมีแบบหนึ่งในเมนูค่ะเป็น signature นะคะบางร้านก็เอาเป็นมัทฉะสตรอเบอรี่ลาเต้ค่ะเป็นเมนู signature นะคะบางร้านก็เอาเป็นน้ำส้มนะคะหรือว่าน้ำมะพร้าวค่ะซึ่งทั้งหมดเนี่ยค่ะหน่อยก็จะ adapt มาทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าหน่อยจะหาวัตถุดิบค่ะที่มีอยู่ในร้านนะคะของ Oriental Coffee ค่ะมาแชร์เมนูให้ดูนะคะส่วนต่างๆหน่อยคิดว่าเราสามารถไปปรับเปลี่ยนหรือว่าใช้ค่ะวัตถุดิบที่เรามีหน้าร้านได้นะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบค่ะที่เราทำวันนี้กันนะคะว่าเรามีอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยค่ะมัทฉะนะคะแน่นอนค่ะเราขาดไม่ได้แน่ๆนะคะเพราะตัวนี้เป็นตัวที่เราจะต้องทำเมนูทุกเมนูค่ะมัทฉะของ Oriental Coffee นะคะที่นำเข้าจากไต้หวันนะคะแล้วก็ตัวไซรัปนะคะเราก็จะมีสองไซรัปค่ะจะจะเป็นไซรัปน้ำมะพร้าวนะคะใครมีมะพร้าวสดใช้น้ำมะพร้าวสดได้เลยค่ะแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะวันนี้หน่อยเลือกใช้เป็นสตรอเบอรี่แบบตัวไซรัปนะคะเพราะว่า ของเฟรชชี่เนี่ยเขามีความเข้มข้นนะคะแล้วก็นำมาประกอบเมนูได้ง่ายค่ะแบบนี้นะคะซึ่งถ้าหากว่าใครใช้เป็นสตรอเบอรี่สดหรือว่าปั่นเป็นซอสสตรอเบอรี่แบบนั้นก็ได้นะคะพี่เน่ได้แชร์คลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ ผ่านพ้นไปนะคะแล้วก็บรรดานมสดค่ะนมสดนะคะหน่อยก็จะใช้เป็นนมสดแมกโนเลียนะคะแล้วก็วิปปิ้งครีมแมกโนเลียนี่เลยค่ะแล้วก็นมผสมนะคะ อ่าบรรดานมนมเนาะ อ่าทีนี้ค่ะพวกน้ำนะคะเรามีอะไรอีกบ้างค่ะก็จะมีน้ำส้มนะคะที่เราคั้นไว้เรียบร้อยแล้วก็คือหน่อยไปซื้อจากตลาดมานะคะเขาเป็นน้ำส้มคั้นหรือถ้าเกิดว่าใครอยากได้เป็นน้ำส้มแบบหัวน้ำส้มน้ำส้มซันควิกนะคะหรือว่าน้ำส้มที่เราใช้เป็นไซรัปแทนก็ได้นะคะแล้วแต่ความสะดวกได้เลยค่ะแล้วก็น้ำเปล่านะคะที่จะนำมาเป็นเพียวมัทฉะนะ อย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราไปทำเมนูกันเลยดีกว่านะคะขอเมนูแรกก่อนเลยค่ะนั่นก็คือเพียวมัทฉะค่ะทำง่ายๆนะคะอ่าพี่เล็กพี่เล็กขอน้ำร้อนค่ะสองออนนะคะมาทำเพียวมัทฉะนะคะอุปกรณ์ของเรานั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะตัวตีมัทฉะ เราจะออกแนวญี่ปุ่นบางที่นะคะมัทฉะเราก็จะมีการกรองมัทฉะนะคะหรือว่าทำมัทฉะค่ะโดยพิถีพิถันนะคะซึ่งหน่อยมองว่าก็แล้วแต่ความสะดวกนะคะหนึ่งเลยค่ะตวงมัทฉะนะคะว่าเอากี่กรัมสองเลยค่ะแปรงมัทฉะนะคะหรือว่ากรองมัทฉะก่อนค่ะให้เกิดความละเอียดหรือว่าไม่ติดกันเป็นก้อนนะคะสามเลยก็คือใส่น้ำลงไปนะคะแล้วก็ตีด้วยแปรงค่ะนะคะเนาะวันนี้เราก็ทำแบบอย่างง่ายนะคะเตรียมน้ำร้อนมาค่ะสองออนนะคะอยู่ที่หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ ปึ๊บใส่ลงไปเลย นี่แบบนี้นะคะแล้วเราก็ มีตัวผงมัทฉะค่ะ Oriental Coffee นะคะ เมนูมัทฉะนะคะหน่อยใช้ขนาดแก้วค่ะสิบหกออนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตัวมัทฉะค่ะหน่อยจะใช้อยู่ที่ประมาณห้ากรัมนะคะถึงหกกรัมค่ะ ประมาณสองช้อนชาค่ะแต่ไม่ขอพูนมากนะคะใส่ลงไปเลย ถึงเวลาคนแล้วค่ะ เวลาตีมัทฉะนะคะพี่เน่เขาบอกว่าเราจะต้องตีเป็นรูปตัว M นะคะหรือว่าแปรงไปค่ะขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างแบบนี้นะคะให้ทั่วแก้วนะคะ อ่าปัดหรือเราจะไม่วนแบบนี้นะคะเราจะปัดแบบนี้ค่ะปึ๊บนะคะแล้วเราก็จะทำให้ มัทฉะของเราค่ะมีฟองบับเบิ้ลขึ้นมานะคะ อ่าเรียบร้อยนะคะสีมัทฉะคือน่ากินมากเนาะเสร็จเรียบร้อยค่ะเตรียมแก้วมานะคะแก้วก็เป็นแก้วไซส์สิบหกออนค่ะปึ๊บ เราก็มาตวงน้ำกันเลยค่ะน้ำนะคะตัวนี้ค่ะสองออนนะคะของเหลวในแก้วนะคะจะรวมกันทั้งหมดเลยค่ะเป็นหกออนนะคะหน่อยก็จะตวงน้ำมาทั้งหมดค่ะสี่ออนหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ ตรงนี้นะคะใครอยากจะใช้น้ำร้อนก็ได้นะคะหรือว่าน้ำต้มสุกแล้วน้ำอุ่นก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบเลยเนาะหน่อยก็ใช้น้ำอุณหภูมิปกตินะคะเดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งค่ะน้ำแข็งจะได้ไม่ละลายเยอะเนาะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็เทมัทฉะลงมาเลย ปึ๊บ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพียวมัทฉะเดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งกันนะคะคนคนคน คำว่าเพียวมัทฉะนะคะเราจะไม่ใช้พวกความหวานเลย <laughs> นะคะถ้าหากว่าใครมองว่ากินยากค่ะแนะนำเติมไซรัปได้นะคะแต่ไซรัปอาจจะเริ่มต้นจากน้อยๆก่อนนะคะลองดูค่ะว่ามันหวานขนาดไหนนะคะบางคนก็อาจจะเริ่มสิบมิลลิลิตรนะคะยี่สิบมิลลิลิตรสามสิบมิลลิลิตรค่ะเป็นต้นนะคะลองดู อ่านะคะตอนนี้พี่เล็กค่ะเติมน้ำแข็งให้เรียบร้อยนะคะแล้วเราก็ทำการเอาช้อนออกค่ะปึ๊บ เพียวมัทฉะนะคะได้แล้วค่ะนี่ เมนูแรกผ่านไปแล้วค่ะ เมนูที่สองค่ะ หน่อยบอกว่าทำลาเต้มัทฉะนะคะ ซึ่งหน่อยจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำลาเต้เหมือนเดิมเลยค่ะ มาทำมัทฉะก่อนนะคะ น้ำร้อนสองออนค่ะพี่เล็ก พี่เล็กบอกว่าอยากได้อะไรให้บอกพี่เล็ก
ค่ะ
<laughs> อ่ะสองออนเป็นที่เรียบร้อยนะคะสองออนค่ะ ก็คือเราเอามาละลายมัทฉะนะคะสองออนหรือหกสิบมิลลิลิตร ปึ๊บใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ผงมัทฉะสองช้อนเหมือนเดิมค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าประมาณ ห้าถึงหก กรัมนะคะ คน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 ค่ะ ทีนี้แปรงมัทฉะเหมือนเดิมเลย อ่าแปรงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมนมนะคะ หน่อยจะทำแบบ layer ค่ะ ก็คือแยกชั้นนะคะ ทีนี้เทคนิคของหน่อยนะคะ นั่นก็คือปกติแล้วถ้าหากว่าเราใส่นะคะพวกไม่หวานเลยค่ะนะคะ ถ้าเราทำแบบลาเต้มัทฉะแบบไม่หวานเลยนะคะ เราใช้เฉพาะนมสดอย่างเดียวค่ะ ซึ่งนมสดเนี่ยมันก็จะมี body ที่น้อยนะคะ เวลาที่เราใส่มัทฉะลงไปค่ะ มันก็จะลงไปอย่างด้านล่างรวดเร็วนะคะ วิธีที่หน่อยแนะนำเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ถ้าเอาแบบไม่หวานเลยนะ ให้ใส่วิปปิ้งครีมลงไปด้วยค่ะ ประมาณสักหนึ่งออนนะคะ อย่างเช่นนมสดค่ะสี่ออนหรือหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรค่ะ ให้เหลือสามออนค่ะ แล้วผสมวิปปิ้งครีมไปหนึ่งออนนะคะ body ของนมจะหนักขึ้นค่ะ มัทฉะจะไม่ลงไปผสมนะคะ หรือว่าแยกชั้นกันได้ดีแบบนั้นค่ะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ หน่อยก็อยากจะแชร์เป็นแบบหวานปกตินะคะ นั่นก็คือใช้นมผสมค่ะ ถ้าหากว่าใช้เป็นนมผสมนะคะ หรือว่าหวานปกติค่ะ เราไม่ต้องใช้วิปปิ้งครีมก็ได้ เพราะว่าตัวนมผสมก็คือหนักแล้วนะคะ ก็จะมีความแบบหนักของตัวตัวนมอยู่แล้วแบบนั้นค่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวหน่อยจะทำแบบหวานปกตินะคะ หวานปกติกี่ มิลลิลิตร คะพี่เล็ก
หนึ่งเอ้ยหนึ่งสี่สิบห้า มล ค่ะหรือว่าหนึ่งออนครึ่ง
อ่าติดหนึ่งออนนะคะ ปกติก็คือ สี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ หรือว่าหนึ่งออนครึ่งค่ะ ตัวนี้คือหวานปกตินะคะ ซึ่งนมผสมของเราเนี่ยจะไม่ได้หวานมากนะคะ เป็นหวานแบบหวานกลางๆค่ะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของนมข้นจืดอยู่แล้วนะคะ นมข้นหวานผสมบวกกับนมข้นจืดค่ะอ่าใส่ลงในแก้วเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมสดรสจืดนะคะ สองถึงสาม ออนนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยเนาะ เดี๋ยวหน่อยจะใส่ประมาณสองออนครึ่งนะคะ ใครคิดแบบกลมๆก็คือสามออนนะคะ ปึ๊บ ใส่ลงไปเลย อย่าลืมนะ เหมือนที่หน่อยบอกนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบความหวานนะคะ ก็คือไม่เอาความหวานเลยนะคะ ให้ใส่ตัววิปปิ้งครีมไปหนึ่งออนนะคะ ปึ๊บ อ่ะ เราคนๆเลยค่ะ พี่เล็กพี่เล็กน้ำแข็ง
มาแวว
matcha latte นะคะ ปกติแล้ว matcha latte ค่ะหน่อยมีเรื่องเล่านะคะระหว่างเทเนาะหลายคนก็คิดว่า matcha latte ก็คือกาแฟมัทฉะ กาแฟผสมมัทฉะนะคะก็จะเป็นแบบชาเขียวด้านล่างค่ะแล้วก็มีช็อตกาแฟด้านบนนะคะซึ่งเราสามารถตั้งชื่อได้เลยนะว่าเราจะจะตั้งชื่อแบบไหนนะคะแต่ถ้าเกิดว่า matcha latte ทั่วๆไปค่ะพวกเราจะเรียกแบบนี้นะคะนั่นก็คือช็อตมัทฉะค่ะผสมกับนมแบบนี้ค่ะ เราก็จะเรียกว่า matcha latte นะคะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครโปะโฟมนมค่ะหรือว่าวิปปิ้งครีมก็ได้เลยนะคะอันนี้เราก็จะต้องไปใส่น้ำแข็งอีกนิดนึงนะคะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนนะคะอ่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่เล็กพี่เล็ก น้ำร้อนสองออนค่ะหรือหกสิบมิลลิลิตร ค่ะ อืมเมนูต่อไปนะคะจะเป็นเมนูมัทฉะมะพร้าวนั่นเองค่ะ น้ำร้อนสองออนเหมือนเดิมค่ะหกสิบมิลลิลิตร เทลงไปเลย เนื้อผงมัทฉะสองช้อนชาค่ะ พูดถึงลาเต้ติดลาเต้ไปเลยตะกี้ จะไปออกกาแฟเลย อ่าสองออนสองช้อนชาค่ะ ห้ากรัมตีเหมือนเดิม จริงๆแล้วเมนูมัทฉะเป็นเมนูที่ ทำเพลินๆเนาะมันได้ตีได้ feel ด้วยนะคะ อ่าเสร็จเรียบร้อยนะคะน้ำมะพร้าวค่ะหรือว่าไซรัปมะพร้าวนะคะเราก็เตรียมแก้วมาเลยค่ะปึ๊บ นะคะมะพร้าวค่ะถ้าเกิดว่าความหวานนะคะหน่อยมองว่าปกติเนี่ยเราจะใช้ไซรัปนะคะหรือความหวานค่ะอยู่ที่หนึ่งออนนะคะถ้าเกิดว่าเป็นไซรัปมะพร้าวค่ะหน่อยอยากให้หวานปกติไปเลยนะคะนั่นก็คือหนึ่งออนนะคะหรือว่าสี่ปั๊มค่ะใครไม่ชอบความหวานระดับนี้นะคะให้ลดเหลือสองปั๊มค่ะหรือว่าสิบห้ามิลลิลิตร นะคะอันนี้คือเราปรับเพิ่มปรับลดได้เลยเพราะว่าตัวไซรัปเองเนี่ยค่ะเขาจะมีความหวานในตัวนะคะ มาค่ะเดี๋ยวหน่อยจะขอแบบหวานปกติเลยก็คือหนึ่งออนค่ะสามสิบมิลลิลิตร ปึ๊บสอง สาม สี่ค่ะอ่าบวกกับน้ำเปล่านะคะหน่อยจะใช้น้ำเปล่าอยู่ที่สามออนค่ะหรือว่าเก้าสิบมิลลิลิตร นะคะ จริงๆแล้วเป็นลาเต้มะพร้าวก็ได้นะเป็นแบบเหมือนมัทฉะลาเต้มะพร้าวอะค่ะก็เปลี่ยนจากน้ำเปล่าเป็นน้ำนมนะคะก็จะคล้ายๆ feel ตัวนี้ค่ะแต่ว่าเป็นนมลาเต้มะพร้าวแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากกินนมค่ะใส่น้ำเปล่านะคะ อืมคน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 ค่ะใส่น้ำแข็งค่ะ มาค่ะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเทกันค่ะปึ๊บ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเนาะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสามเมนูนะคะของมัทฉะค่ะอ่ะโอเคนะคะก็เหลืออีกสองเมนูค่ะสองเมนูนะคะก็คือมัทฉะน้ำส้มค่ะแล้วก็มัทฉะอ่าสตรอเบอรี่ลาเต้นั่นเองนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราทำน้ำส้มก่อนนะคะน้ำส้มคือง่ายๆเลยค่ะที่จริงแล้วตัวส้มนะคะหน่อยอยากจะบอกว่าใครใช้แบบไหนนะคะลองประเมินความหวานดูก่อนนะคะเพราะว่าความหวานของส้มแต่ละตัวอาจจะไม่เหมือนกันนะคะเหมือนอย่างน้ำส้มสดแบบนี้ค่ะถ้าหากว่าใครชอบแบบไม่หวานนะคะหรือว่าตัวนี้เขามีความหวานอยู่แล้วค่ะก็ไม่ต้องเพิ่มไซรัปแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าความส้มเนี่ยเขาก็จะมีความหวานในตัวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวแบบส้มค่ะที่เขาแบบมีไซรัปอยู่แล้วค่ะลองประเมินดูนะคะว่าไซรัปตัวนั้นหวานมากหรือหวานน้อยนะคะเวลาที่เราใส่ไปหนึ่งออนค่ะมันหวานระดับแบบไหนค่ะหรือว่าหวานแรงเกินไปไหมนะคะอันนี้ต้องทำชิมนะแนะนำเลยค่ะ อ่ะทีนี้ค่ะตัวน้ำส้มนะคะหน่อยก็จะใส่อยู่ที่สี่ออนค่ะหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ ปึ๊บ เขาก็จะเหลือไว้หนึ่งออนค่ะเพราะขวดนี้หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะเดี๋ยวเราจะไว้ทำสูตรแก้วยี่สิบสองออนกันค่ะปึ๊บใส่ลงมาเลยค่ะ นี่นะคะ อุ๊ยเราลืมทำมัทฉะ <laughs> นะคะก็เดี๋ยวมาทำมัทฉะทีหลังก็ได้นะคะเอาน้ำร้อนมาค่ะสองออนหรือหกสิบมิลลิลิตร อ่านะคะนี่ค่ะน้ำร้อนนะคะสองออนหกสิบมิลลิลิตรค่ะตวงแล้วใส่ได้เลยนะคะเหมือนเดิมค่ะผงมัทฉะสองช้อนนะคะ นี่ระหว่างนี้นะคะระหว่างตีมัทฉะเดี๋ยวให้พี่เล็กค่ะใส่น้ำแข็งมาให้นะคะ ตัวน้ำส้มอย่างที่บอกเลยนะคะใส่ก็ได้นะคะไม่ใส่ก็ได้ค่ะไซรัปนะคะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมัทฉะไซรัปเอ่อเอ่อน้ำส้มค่ะน้ำส้มมัทฉะนะคะ มัทฉะน้ำส้ม อืม นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ที่เหลือนะคะก็คือต้อง top ด้วยน้ำแข็งนะคะแต่ละแก้วไปค่ะเพื่อให้เต็มแก้วนะคะตอนนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะสี่เมนูนะคะเมนูต่อไปค่ะเมนูสุดท้ายนั่นก็คือสตรอเบอรี่มัทฉะลาเต้ค่ะมาค่ะขอทำน้ำมัทฉะไว้ก่อนนะคะน้ำร้อนสองออนค่ะหกสิบมิลลิลิตรเหมือนเดิมนะคะ เทใส่ลงมาในนี้เลยนะคะ ปึ๊บ แล้วเราก็ตวงผงมัทฉะค่ะอยู่ที่สองช้อนนะคะ ปึ๊บ เป็นเมนูแบบ
น่ากินนะ
น่ากิน เออ
น่าจะได้
พี่เล็กบอกหลังกล้องนะคะ บอกว่า เดี๋ยวเสร็จนี้เสร็จปุ๊บ เราขอมัทฉะน้ำส้ม <laughs> จองไว้หลัง จองไว้หลังกล้อง นี่ค่ะ มัทฉะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำสตรอเบอรี่กันค่ะนะคะ สตรอเบอรี่ค่ะ หน่อยก็จะใช้เป็นตัวไซรัปเลยนะคะเนาะก็จะใส่มาทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ สอง ปั๊มค่ะ หรือว่า สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นไซรัปเฟรชชี่นะคะ ซึ่งเขามีความเข้มข้นมากนะคะ มีผสมเนื้อของผลไม้ลงไปค่ะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็เลยเอาน้อยๆไว้ก่อนนะคะ อ่ะได้มาแล้วนะคะ สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ หรือว่าใครจะตวงกับแก้วก็ได้นะคะ เนาะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตวงนมค่ะ หน่อยจะใช้นมนะคะ อยู่ที่ สาม ออนค่ะ นะคะ หรือ เก้าสิบมิลลิลิตร แต่ก่อนที่หน่อยจะใส่ลงไปในนี้นะคะ เดี๋ยวขอ ผสมในนี้ก็แล้วกันค่ะ เพราะว่าหน่อยอยากจะผสมวิปปิ้งครีมไปค่ะอีกหนึ่งออนนะคะ เพราะว่าตัวน้ำนมเนี่ยความหนักของเขาค่ะ มันไม่ค่อยหนักมากๆนะคะ หรือว่ามันเบาค่ะ เวลาที่เราเทมัทฉะลงไปด้านบนค่ะ มันก็จะไม่ค่อยแยกชั้นนะคะ อันนี้อย่างที่บอกเลยค่ะ มันเป็นเทคนิคนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวมัทฉะค่ะเขาลงไปผสมได้เร็วแบบนั้นนะคะอ่าใส่ลงไปค่ะหนึ่งออนนะคะ นี่ นมของเราก็จะมีความหนักมากขึ้น ใส่น้ำแข็งมาก่อนค่ะ ครึ่งแก้วนะคะ เอาครึ่งแก้วก่อน อ่า หน่อยจะใส่น้ำแข็งก่อนนะคะ แบบไม่เต็มค่ะ ก็คือเราจะใส่นมลงไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่เต็มค่ะ เดี๋ยวนมค่ะ มันจะติดกับน้ำแข็งด้านบนนะคะ ปึ๊บ อ่า แล้วเราก็เขย่านิดนึงนะคะ ให้น้ำแข็งที่มันโดนนมเนี่ยลงไปก่อน แล้วก็ใส่น้ำแข็งอีกทีหนึ่ง อ่ะ ตอนนี้นะคะได้มาแล้วค่ะนะคะ เราก็ไปเติมน้ำแข็งจนเต็มแก้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ มัทฉะของเรานะคะ เสร็จปุ๊บ นี่เลย
ว้าวน่ากินมากเลยพี่หน่อย
<laughs> เป็นเมนูที่เราเอาไว้ทำสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเห็นสีอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มนะคะ ตามด้วยน้ำมะพร้าวค่ะ มัทฉะลาเต้นะคะ แล้วก็เพียวมัทฉะค่ะนะคะ ต้องบอกว่า ห้า เมนูเนี้ย ห้า มัทฉะตัวเนี้ยค่ะ เป็นเมนูยอดฮิตที่อยู่ในร้านคาเฟ่เลยนะคะ ซึ่งพวกเราเนี่ยได้แชร์ไปแล้วค่ะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยแยกกันแชร์แต่ละคลิปเนาะ วันนี้หน่อยก็เลยเหมารวมมาให้เลยค่ะทีเดียวนะคะ ในสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเมนูที่เราแชร์ไปแล้ว แล้วก็รสชาติแบบอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ตกเย็นแล้วค่ะ หน่อยไม่สามารถชิมได้แล้ว นะคะเนาะเอาเป็นว่าถ้าหากว่าใครอยากลองทำตามนะคะ ลองทำตามดูได้เลยค่ะ ถ้าใครนะคะมีคำถามตรงไหนมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ที่ยังรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่เคลียร์ยังไม่เข้าใจค่ะ สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาตอบคำถามทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็จะมาแชร์ให้ค่ะว่าเทคนิคเป็นยังไงบ้างนะคะเนาะสำหรับคลิปวันนี้หน่อยหวังว่าเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนเลยนะคะ แล้วก็ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์นะคะ กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งกันด้วยค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะมาแชร์คลิปวิดีโอเรื่อยๆนะคะ มันก็จะขึ้นนะคะ ก่อนใครๆเลยเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ